รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา นายวิเศษเผ่าเพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงมัน องค์ประกอบที่ 1 โรงเรียนบ้านดงมัน มีการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนบ้านดงมัน มีแผนปฏิบัติการ มีคำสั่งมอบหมายงาน ภารกิจที่ชัดเจน การบริหารจัดการวิชาการ มีคำสั่งมอบหมายภารกิจด้านงานวิชาการ จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้แก่ กิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมการเรียนรู้กับครูแดง กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมยิ้มไหว้ทักทาย กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมวันภาษาไทย การบริหารงานบุคคล ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาในวิชาชีพ เพิ่มพูนประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านดงมัน มีแผนปฏิบัติการประจำปี และดำเนินงานตามแผนการดำเนินงานด้านการเงิน บัญชี และพัสดุ เป็นไปตามระเบียบแบบแผนที่กฎหมายกำหนด การบริหารงานทั่วไป ปรับปรุงอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมทั่วไปให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และมีความปลอดภัย โรงเรียนบ้านดงมัน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีการจัดประชุมผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษา และความร่วมมือในการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และการเรียนรู้ ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมของชุมชน ประสานความร่วมมือกับชุมชน งานจิตอาสา องค์ประกอบที่ 2 ภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา คณะกรรมการดำเนินการสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2566 เป็นคณะกรรมการกลาง และคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์ องค์ประกอบที่ 3 ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน นายวิเศษเผ่าเพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงมัน ประเด็นท้าทาย เรื่องการนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดงมัน โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของครู โรงเรียนบ้านดงมัน สภาพปัญหาทางการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านดงมัน วิเคราะห์จุดเด่น จุดด้อย และจุดพัฒนาของโรงเรียนพบว่า โดยภาพรวมผลสัมฤทธิ์ผู้เรียนจะอยู่ในระดับดี แต่เมื่อพิจารณารายชั้นเรียน ยังพบว่าผู้เรียนมีปัญหาในการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมทั้งผลการสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลการประเมินต่ำกว่าระดับประเทศ หากพิจารณาสาเหตุที่มาของปัญหาสรุปได้ว่าปัจจัยสำคัญมาจากความพร้อมด้านการเรียนรู้ สภาพแวดล้อม และความเป็นอยู่ของผู้เรียน ความเข้าใจ และวิธีการจัดการเรียนการสอนของครู วิธีการดำเนินการ ขั้นที่ 1 การศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหา และความต้องการ ขั้นที่ 2 การวางแผนการนิเทศ ขั้นที่ 3 การสร้างสื่อและเครื่องมือนิเทศ ขั้นที่ 4 การปฏิบัติการนิเทศ ขั้นที่ 5 การประเมินผลและรายงานผล ผลการดำเนินงานด้านผู้เรียน 1. ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านและการเขียนร้อยละ 80 2. ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนรู้ร้อยละ 100 3. ผู้เรียนมีทักษะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรกำหนด ตลอดทั้งทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ทักษะการเป็นผู้นำร้อยละ 80 4. ผู้เรียนได้รับการพัฒนาคุณภาพ สมรรถนะด้านการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยีร้อยละ 100 ด้านครู 1. ครูมีระบบสารสนเทศรอบด้านร้อยละ 80 2. ครูมีการพัฒนาและใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องร้อยละ 80 3. ครูได้รับการพัฒนาให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านอาชีพร้อยละ 80 4. ครูจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ร้อยละ 80 5. ครูจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ร้อยละ 75 6. ครูมีความสุขในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนร้อยละ 100 ด้านสถานศึกษา 1. มีแผนการนิเทศที่มีคุณภาพ 2. มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ น่าอยู่ น่าเรียน และปลอดภัย จากความเพียรพยายามมุ่งมั่น และความร่วมมือ และทุ่มเท พลังกายกำลังใจ ของบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายจนถึงวันนี้ ที่โรงเรียนบ้านดงมัน ได้รังสรรค์ประติมากรรมทางการศึกษาชิ้นเอก คือสร้างนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุขในการเรียนรู้ มีครูและบุคลากรมืออาชีพ และโรงเรียนได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชนได้ดีตลอดมา